ครับสวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้นะครับเรานะครับจะมาเอ่อบอกสูตร อันนี้คือสูตรของเรานะครับ แนะนำการขยายเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในรูปแบบกาลอนหกลิตรนะครับ วัตถุดิบก็จะมีไข่เป็ดน้ำปลาชูรสหัวเชื้อนะครับ เราใช้ไข่เป็ด นะครับ เพราะว่าไข่ไก่หมดนะครับ เรามีไข่เป็ดแล้วก็ไข่เป็ดมาใช้ เพราะว่าเรื่องของไข่ใช้อะไรก็ได้ ไข่เป็ดไข่ไก่ก็ได้นะครับ นะครับ วันนี้มีกะลอนหกลิตรสิบกะลอนนะครับ น้ำธรรมชาติคือน้ำแม่น้ำนะครับ น้ำธรรมชาติคือน้ำแม่น้ำครับห้วยหนองคลองบึงแบบนี้คือน้ำธรรมชาติ ไข่เป็ดน้ำปลาชูรสหัวเชื้ออ่าอันดับแรกการขยายเชื้อของเราเริ่มเลยเตาะไข่ใส่ลงไปในถ้วยเห็นไหมครับ ไข่เป็ดนะครับจะมีไข่แดงมากเลย สวยมากนะครับ มากกว่าไข่ไก่อ่าต่อมาใส่ไข่เป็ดสามฟอง อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งไข่สามน้ำปลาสามนะครับชูรสสามนะครับสำหรับเรื่องของชูรสนะครับ เราไม่ต้องเป๊ะสามก็ได้ใส่สองก็ได้นะครับ ชูรสนะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ หลังจากนำวัตถุดิบอาเออใส่รวมกันแล้วนะครับ ก็ทำการตีให้ละลายนะครับ ให้เข้ากันนะครับ ให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับเออกะลอนหกลิตรนะครับ เราจะใส่อาหารสามช้อนแกงนะครับกะลอนละสามช้อนแกง นะครับ ตักใส่ไปเลย สูตรของใครจะใส่มากกว่านี้ หรือน้อยกว่านี้นะครับ แต่เราใส่แค่นี้คือสูตรของเรานะครับกะลอนห้าลิตรหกลิตรใส่สามช้อนแกงอาหารนะครับ ต่อไปให้ใส่หัวเชื้อ หัวเชื้อใส่ตามใจชอบ ตามใจชอบคืออะไร นะครับ เราจะใส่แค่ไหน เราจะเอามากแค่ไหน เราจะแดงน้อยแดงมากแค่ไหน เราใส่ไปเลย กะกะเอา ก็คือให้น้ำเป็นสีแบบนี้ นะครับ การใส่หัวเชื้อนะครับไม่ต้องไปมัด โอ้โหไปวัด โอ้โห คุณต้องใส่ห้าร้อยซีซีสามร้อยไม่ต้อง ใส่ตามใจชอบ ทุกคนเข้าใจนะครับคำว่าตามใจชอบ นะครับ ทุกอย่างเรากะเอาได้เนี่ย เห็นไหมแล้วใส่ครับ ตามใจชอบเห็นไหมครับ นะครับ อยากแดงไว้ก็ใส่เยอะๆ คนมีเยอะหัวเชื้อเยอะก็ใส่ไปเลยเยอะๆ มันจะได้เป็นในวันเจ็ดวันใช้งานได้เลยแบบนั้นนะครับ นะครับ เสร็จสิ้นการใส่หัวเชื้อ จากนั้นปิดฝาเขย่าขวด นะครับ ใครมีน้อยก็ใส่น้อยหัวเชื้อเรากะเอาเราเทกะไปเลยนะครับ นะครับ กะทุกคนกะได้นะครับคำว่าอะไรๆคำว่าเทให้เป็นน้ำเป็นสีชมพูทุกคนรู้นะครับ สีชมพูสีแดงสีเขียว อ่า จากนั้นนะครับ ปิดฝาเขย่าขวดนำมาวางตากแดดนะครับ บริเวณตรงนี้ นะครับ ก็จะมีแดดครึ่งวันช่วงบ่ายเย็นๆนะครับ ช่วงเช้าจะไม่มีนะครับ นะครับ เน้นการเขย่าขวดทุกวันวันละหนึ่งหนนะครับ ถ้ามีเวลาก็วันละหนึ่งหนนะครับนะครับ มาพูดถึงนะครับความหมายของ เอ่อ การตั้งวางจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แนะนำให้วางที่ดินนะครับ ดีกว่าวางที่ปูนนะครับ หรือสังกะสี เพราะว่ามันโดนความร้อนมันอาจทำให้เชื้อตายหรือเชื้อเป็นหญ้านะครับ การวางที่สถานที่ร้อนนะครับ แนะนำให้วางกับพื้นดินหรือพื้นหญ้า นะครับเอ่อน้ำปลานะครับน้ำปลานะครับผ่านการหมักเกลือทำให้มีรสเค็มช่วยในการนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้นะครับในกระบวนการสังเคราะห์แสงเปลี่ยนไนโตรเจนตึงเอาไว้ในตนเองนะครับและเปลี่ยนจุลินทรีย์กลุ่มให้โทษหรือที่เราเรียกว่าแก๊สไข่เน่านะครับซึ่งเป็นตัวการที่ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ให้เป็นไนโตรเจนนะครับทำให้จุลินทรีย์สามารถขยายตัวและเจริญเติบโตสังเคราะห์แสงได้ต่อไปนะครับนี่คือของประโยชน์ของน้ำปลาที่เราใส่ไปนะครับส่วนไข่นะครับมีโปรตีนสูงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้น้ำหมักกลายเป็นสีแดงนะครับส่วนชูรสนะครับซึ่งเป็นเกลือของกรดกลูตามิกนะครับอันเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของโปรตีนทั่วไปนะครับโดยกลูตามิกนะครับจะจับตัวอยู่กับกรดอะมิโนนะครับเกิดเป็นโครงสร้างของโปรตีนซึ่งจะรวมตัวกันกับโปรตีนไข่นะครับนี่คือความหมายของผงชูรสนะครับ เสร็จสิ้นนะครับการขยายเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะครับชุดที่เห็นสิบแกลลอนนี้นะครับมีเอ่อปีเตอร์นะครับลูกค้าอเมริกันเขาซื้อไปหมดเลยชุดนี้เขาจะไปใส่นาข้าวเขานะครับปกติเราไม่ขายนะครับนะครับซึ่งวันนั้นเขามาที่ร้านของเรามาที่บ้านของเราแล้วครับเขาต้องการใช้เยอะเราก็ต้องเป็นต้องขายชุดนี้ให้เขาไปเนี่ยขายทั้งขวดเก่าๆไปเลยนะครับเข้มข้นมากสองเดือนอายุหกสิบวันการขยายเชื้อของเรานะครับเมื่อเช้านี้ก็เลยมาขยายเพิ่มสิบแกลลอนนะครับแทนที่ตัวนี้ไป นะครับนี่คือการขยายเชื้อนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในรูปแบบของขวดกาลอนห้าลิตรหรือหกลิตรนะครับในสูตรของเราไข่ไก่น้ำปลาชูรสหรือไข่เป็ดก็ได้นะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งไข่ไก่หนึ่งน้ำปลาหนึ่งชูรสหนึ่งนะครับเอ่อหกลิตรนะครับใส่อาหารสามช้อนแกงห้าลิตรใส่สามช้อนแกง หนึ่งจุดห้า ลิตรใส่หนึ่งช้อนแกงนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณมากครับ